ด้านกรมชลประทานได้เตือนประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาให้ขนสิ่งของไว้บนที่สูง หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาทยอยระบายน้ำเพิ่มขึ้น นายบัณฑิตอินตะผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกได้แจ้งเตือนประชาชน 3 อำเภอ เตรียมพร้อมรับมือแม่น้ำยมล้นตลิ่ง และไหลเข้าท่วมพื้นที่ทุ่งนา บ้านเรือนประชาชนได้แก่อำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เพราะขณะนี้แม่น้ำยมอยู่ในระดับวิกฤต ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทาน รายงานสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ล่าสุดปริมาณน้ำในลำน้ำต่างๆ เพิ่มสูงขึ้น และไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ จึงต้องเร่งระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้น คาดว่าปริมาณสูงสุดที่ไหลผ่านอำเภอเมืองนครสวรรค์จะอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที วันที่ 8 กันยายนนี้ และจะทยอยเพิ่มการพร่องน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากขึ้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้านท้ายเขื่อน เพิ่มสูงขึ้นกว่า 1 เมตร ขอให้ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาขนย้ายสิ่งของไว้บนที่สูง และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด